We clawed, we chained our hearts in vain.
เอามาครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลามาเริ่ม
We jumped, never asking why.
สวัสดีนะครับ
We kissed, I fell under your spell of love.
มันมีเพลงประกอบด้วยครับ
No one could deny.
เพลงเดียวครับนะ
Don't you ever say I just walked away. I will always want you. I can live a lie running for my life. I will always want you. I came in like a wrecking ball.
พอครับพอครับเสียงดังไปครับ
I never hit.
แค่นั้นครับ มาคุยกันต่อ ลงเหมืองไร้สาระ เอ้ยลงเหมืองไร้สาระ ไม่มาหรอกครับ ใช่ไหมครับ part ที่แล้วเรามาแบบ งงๆนะครับ งงจริงครับอันนี้คือต่อเลยครับ ต่อเลยครับไม่มีการเตรียมเลย ไม่มีการอะไรเลย อ้าว ไอรอนครับ <coughs> เดี๋ยวบอกกันอีกทีว่าลง Nether ลงยังไง นะครับ ก็ลง Nether เอาบอกเลยไหมบอกเลยไหมครับ ผมลำบากครับอยู่อย่างนี้ การเตรียมนี่ยาก นะครับ ไม่ได้เตรียมอะไรเลย เลยไม่ได้เตรียมอะไรมา เดี๋ยวค่อยบอกเลยล่ะครับมันอธิบายยาก ที่คุณฟังแล้ว มีอีกไหมนี่มีอีกไหมนี่นี่ครับ โอ้ย ดีครับ มีอีกไหมแค่นี้เองเหรอ เช็คครับทองไม่8ก้อน <coughs> โอ้ย ทองไม่8ก้อน เหลือ ทำบล็อกทอง4อันครับ แล้วก็ ทำ หิน Nether ครับ1อัน1อันเท่านั้นครับ1อันอันเดียวเลย อันเดียวแล้วก็ cobblestone กี่อันไม่รู้ครับ ไม่ได้นับมันนับยากครับ เราจะพูดทำเพื่ออะไรครับ
เคแล้วยังไงตกลงโอเคยังไง
โอ้ย
เอาปกข่าวที่ปกข่าวที่
ยากครับ
จะได้รู้
ไม่ต้องไปโอ้ย
เขายังติด
สบายละลาพิษ
ตรงนั้นอยู่เลยตรงเส้นแจ้งเลยไอ้ตรงที่ บ้านไอ้ตรงข้าวผัดเมืองทองอ่ะตรงนั้นเลยอ่ะ
เอาพัดเร็วหน่อยครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลยเอ้ย5 นาทีก็พอนะครับ รีบหน่อย รีบอยู่2คลิปนะ รีบจังเลย2คลิป คลิปนี้หาแค่ iron เจอแค่ iron ก็พอแล้วครับเนี่ย อ๋อ รีบหน่อย รีบ โอ้ย รีบครับ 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 จะ5 นาทีแล้ว เดี๋ยวผมรีบครับ รีบขุดเลย 6 นาทีก็ได้ครับ ไม่ รีบเลย ต้องไปทำธุระครับ ธุระอะไรก็ไม่รู้ จะมี หลายตอนครับที่ พลาด ผิดพลาด ผิดพลาดครับ ผิดพลาด นะคะว่า part 4ยังไม่ได้ลงเลย part 5ลงแล้ว ใช่ไหมครับ ไม่รู้ครับ โอ๊ยแป๊บนึงโอเคหยิบได้แล้ว เดี๋ยวลงให้ครับ part 4 part 4เดี๋ยวลงให้ครับ part 4ผมอัดมาแล้ว มันไม่ลง YouTube ไม่รู้เป็นไรครับ อัดมาครบแล้วครับ เดี๋ยว part 4ก็ขึ้นมาครับ อีกนาทีเดียวนะครับ จะได้จบคลิปกันแล้ว ขุดอย่างเดียวครับ เบื่อหน่อยครับ ขอโทษครับ เบื่อหนะครับ ต้องการอะไรนะเมื่อกี้ อ๋อ ต้องการท็อตครับ แต่ไม่มีท็อต <coughs> อ๋อ ไม่ต้องการท็อตครับ ต้องการที่ขุด ที่ขุดนี้ ต้อง ใช้หินแล้วครับ หินตอนนี้ที่บ้านมีอยู่อันเดียวครับ part ที่แล้ว ไม่ได้ part ที่แล้วครับ หลังไมค์ครับ ไป อะไร จำไม่ได้ ไปเอาหินไปสร้างบ้าน นี่ครับจบยังครับ ต่ออีกนะ ต่ออีก ต่ออีก ไหนจะไปละ ผมจะจบเป็นจบยังไม่จบง่ายๆครับ เข้า Nether แล้วออกจาก Nether แล้วก็ยังไม่จบครับ เพราะผมจะทำห้องลับอะไรอีกก็ไม่รู้ครับ จบนะครับ จบนะครับ จบยังครับ จบนะครับ ไม่น่าหัวใครใช่ไหมครับ จบแล้วครับ จบแล้วครับ เคลียร์พื้นที่ก่อนครับ จบครับอ้าวจบนานยัง เกือบลืม สวัสดีครับ จบกันแล้วนะครับนะลืมไปครับ สร้างรองเท้าไอรอนแล้วนะครับ ครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันคราวหน้าครับ